ข้าวหมกไก่สยาม สาขาศรีสมาน ป้ารอง ท่องได้แล้วมากินหลายครั้งแล้วนะคะแฟนก็ชอบทานมากเลย มันอร่อยนะคะ มาทีไรนะมาปทุมทีไรนะ ก็ต้องแวะมาที่ ศรีสมานเพื่อจะมากินข้าวหมกไก่เนาะ <laughs> มีน้ำซุปให้อะไรให้ คือมันอร่อยอะเนาะ มองก็ไม่ค่อยเห็นด้วย สรุปคลิปวิ่งไหมเนี่ย
อืม
ไปดูว่าคลิปมันวิ่งไหม อ้าววิ่งแล้ว อายุมากแล้วเนาะ มากินกัน ใส่แว่นตากินข้าวแล้วนะ บางทีก็อยากสวยนะ แต่ว่าไม่ต้องใส่แว่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องใส่เนาะ เราผ่านมาเราก็จะแวะมากินประจำเลยนะคะ จิกไก่ ชิ้นมันใหญ่มากเลยอ่ะ มือป้ารองไม่ค่อยมีแรงนะ คือมันก็จะทำยากนิดนึงแต่ถ้าใคร อย่างแฟนป้ารองเขามือเขาแข็งแรงอ่ะ เขาจิกทีเดียวจิ้มทีเดียวอ่ะได้เลยใช่ไหม แล้วก็จะมีอันนี้นะ กรอบๆหอมเจียว เนี่ยโรยเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ ราดเสร็จก็ใส่ปาก โอเค อร่อย อุ้ย ซุปเต็มชามเลย เยอะมาก อยากสวย แวะมานะคะ ข้าวหมกไก่ศรีสมาน
ข้าวหมกไก่สยามสาขาศรีสมาน
<laughs> จนได้ เอาจนได้เนาะ พยายามตั้งสติเพื่อจะพูดให้มันถูก เรื่องเปิ่นนี่ยกให้ป้ารองเลยนะ โอเค แค่นี้แหละ ขอกินก่อนนะ